สนับสนุนโดย Canon อี โอ เอส เซเว่น ดี Mark ทู Canon Delighting Your Always.
พบกับ Breaking Now สิบสี่ นาฬิกากับทวนรัฐค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมเดินหน้าผลักดันเขตการค้าเสรีฮ่องกงอาเซียนให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะกล่าวว่าการหารือร่วมกับนายเกรกอริโซ รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์และพัฒนาการด้านเศรษฐกิจฮ่องกงเป็นที่น่าพอใจโดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะขยายการค้าระหว่างกันรวมทั้งได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาความร่วมมือความสัมพันธ์ทางการค้าในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลักดันการเจรจาจัดทำเขตการค้าเสรีอาเซียนและฮ่องกงหรือ เอฟ ที เอ อาเซียนฮ่องกงให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาที่กำหนดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยไทยได้รับมอบหมายจากอาเซียนให้เป็นผู้ประสานงานภายใต้กรอบเจรจานี้ค่ะ เกิดเหตุเรือร่มในแม่น้ำแยงซีนะจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง ยี่สิบเอ็ด รายค่ะ สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด รายจากอุบัติเหตุเรือล่มในแม่น้ำแยงซีระหว่างการทดลองเดินเรือในมณฑลเจียงซูทางตะวันออกของประเทศเมื่อบ่ายวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาผู้สูญหายกว่า สิบ สี่สิบ ชั่วโมงจนกระทั่งสามารถยกเรือลำดังกล่าวขึ้นมาได้ในวันนี้โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตคนบนเรือได้สามคนและขณะนี้ยังสูญหายอีกหนึ่งคนจากทั้งหมด ยี่สิบห้า คนซึ่งรวมถึงชาวต่างชาติ แปด คนค่ะ พบกับ Breaking Now ได้ใหม่ สิบห้า นาฬิกาค่ะ